ทำจิตให้ตื่นนะ ตื่นขึ้นมา แล้วก็ นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้ามีสามอย่าง อันที่หนึ่งก็คือบริสุทธิ์ที่คุณ เราอยากให้คุณของพระพุทธเจ้าเข้ามาอยู่ที่ใจของเรา เราก็ชำระใจเรา ไม่เอาอะไรเข้ามา ไม่ให้เรื่องอะไรเข้ามาอยู่ในจิตเรา ชำระออกไป อย่างน้อยเราก็ ทำตาม พระพุทธเจ้า ก็คือขับไล่สิ่งที่มันจะ ทำให้จิตของเราว้าวุ่นขุ่นมัว ทำให้จิตใจของเราสับสนวกวน เราก็ต้องน้อมจิตเราให้สงบ น้อมไปให้จิตเราบริสุทธิ์จากอารมณ์ทั้งหลาย ให้อารมณ์ทั้งหลายอยู่ของมันไป เราก็อยู่กับจิตเราอยู่กับจิตเรา เรียกว่าอยู่กับคุณของพระพุทธเจ้า จิตที่สงบใกล้เคียง เป็นทางที่จะทำให้ จิตเข้าไปถึงความบริสุทธิ์ เพราะความบริสุทธิ์นี่หมายว่าไม่เอาเรื่องอะไรมารบกวนจิตตัวเอง และก็สงบจากกิเลสทั้งปวง เรื่องราวอื่นๆข้างนอก ก็เลยไม่สามารถเข้ามาสู่จิต ได้ เราก็เอาใกล้เคียงเอาเป็นว่าเราไม่เอาเรื่องอะไรเข้ามา ไม่เอาเรื่องอะไรเข้ามารบกวนใจเรา ให้เราได้สัมผัสคุณ ของความบริสุทธิ์คือคุณของพระพุทธเจ้าเรียกบริสุทธิ์ที่คุณ ก็คือจิตที่สงบจากอารมณ์ทั้งหลาย จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาจิตที่ปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายได้ ความบริสุทธิ์เป็นเรื่องของจิต พระปัญญาธิคุณ พระปัญญาธิคุณก็คือทำจิตเราให้รู้ให้รู้รอบว่า ชีวิตเราเนี่ยประกอบไปด้วยกายกับจิต แค่รูปกับนาม รูปหลายๆรูปรวมกันก็เป็นกาย มันไม่ได้ใช่ตัวตนที่แท้จริงหรอก มันอาศัย ธาตุดินน้ำลมไฟประกอบกันเข้ามา รูปหลายๆรูปรวมกัน มาเป็นกาย เพราะฉะนั้นฝ่ายรูป ฝ่ายกาย เป็นสิ่งที่จะต้องเสื่อมสิ้นสลายไป รูปคือธรรมชาติอันหนึ่ง ที่จะต้องเสื่อมสิ้นแตกดับสลายไปในที่สุด เพราะมีรูปเกิดขึ้นมีกายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ให้รู้ไว้เลยว่าธรรมชาติของรูปนี้ ต้องแตกต้องดับต้องเสื่อมสิ้นสลายไป ส่วนนามธรรมก็คือจิต จิตเป็นฝ่ายมานามธรรมนามธรรมหมายว่ามันไม่มีตัวตน ฝ่ายจิตเนี่ยมันมีอะไรประกอบกันขึ้นมาก็ฝ่ายสัญญา ไปจำได้หมายรู้จำเรื่องราวมาแล้วก็มาปรุงแต่งต่อไป ฝ่ายที่เรียกว่าเป็นสังขารปรุงแต่งขึ้นมาได้ และก็ฝ่ายเวทนาคือรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆได้ และก็ฝ่ายวิญญาณคือตัวที่ไปรู้อารมณ์ทั้งหลาย จิตธรรมชาติจิตรู้อารมณ์แล้วจะดับ รู้ทันที รู้ปั๊บดับพับอย่างรวดเร็ว เป็นธรรมชาติของจิตอยู่แบบนี้ จึงไม่สามารถมีตัวตนที่แท้จริงได้ ธรรมชาติของจิตนี้จึงเกิดดับ การที่เราทำความเข้าใจว่าขันธ์ห้านี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมา แล้วก็สมมุติเรียกว่าเป็นเราเฉยๆความจริงแท้ ของขันธ์ห้าหรือของกายกับใจนี้ เป็นสิ่งที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าฝ่ายรูปหรือฝ่ายนาม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนมาให้ยึดติดข้องในขันธ์ทั้งห้า นี้เรียกว่าปัญญา เอาปัญญามาอบรมจิตมาสอนจิต เอาจิตมองดูของจริงไปด้วย เวทนาอย่างนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนเรานั่งนานมันเจ็บมันปวด ถ้าคนไหนชอบง่วงก็ดีเลยเป็นยาแก้ง่วงทนเลยสู้เลย และก็ดีด้วยทำให้เรานี่ได้ฝึกปล่อยวางอย่างดีเลย พระเจ้าสอนแล้วว่าเวทนาสักว่าเวทนา มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เอามันจะเจ็บจะปวดช่างมันเลยช่างมันเลยทิ้งเลยปล่อยเลย นี่เรียกว่าปัญญา เรียกว่าญาณเรียกว่าวิปัสสนาญาณ เรียกว่าวิชา เรียกว่าญาณญาณัง ญาณังอุดปาดิใครอยากมีญาณ ก็คือจิต มองเข้ามาที่ขันธ์ห้า แล้วก็จิตต้องรู้ว่า มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้เรียกว่าญาณ เห็นมันเป็นอนิจจังทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นี่เรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาเกิดขึ้นนี่ปัญญาที่คุณ หมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าก็มาอยู่ที่ใจของเรา พระกรุณาธิคุณคือยังไง ถ้าหากว่าเราเห็นความจริง จิตจะคลายออกจากความหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา มันจะคลายออกไปเรื่อยกายก็วางไปเวทนาก็อยู่ที่ร่างกายมันไม่ใช่จิตวางไป เออไม่เอาอะไรล่ะความคิดความนึกปรุงแต่งเป็นเรื่องของนามธรรมไม่มีตัวตน เกิดแล้วดับหมด มีอะไรที่มันไม่ดับ มีอะไรมาเลย มาเลยเราจะดู จะดูสิมันจะอยู่ได้ตลอดไปไหม นี่เรียกว่า ปัญญาเกิดขึ้นพอปัญญาเกิดขึ้นก็คือรู้ว่า ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ตัวตนก็ลดลงลดลงน้อยลงน้อยลงความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนลดลงลดลง พระกรุณา พอเราตัวตนมันน้อยลงมันก็จะเห็นกับคนอื่นมากขึ้น มันจะไม่อยากเอาเพื่อตัวเองมากมาย มันก็จะมองออกไปข้างนอก มองคนอื่นด้วยมองเราด้วย เรียกว่ามีเมตตามีกรุณาเกิดขึ้น ยิ่งถ้าหากว่าเราไม่มีตัวตนเมื่อไหร่ก็จะคิดถึงคนอื่น อยากช่วยเหลือคนอื่น เราช่วยใครไม่ได้เราก็ให้บุญไปให้อะไรไปทำความดีไป อย่างน้อยก็เป็นคนดีคนหนึ่งของสังคม หรือว่าเราปฏิบัติธรรม ก็ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา อย่างน้อยมีเราคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเราคนหนึ่งที่ฝึกฝนอบรมจิตเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็คิดไปในทางดี ในทางช่วยเหลือคนอื่นช่วยตัวเองด้วยช่วยคนอื่นไปด้วย มันก็มีคุณค่ามาก เพราะนั้นกรุณาก็เกิดขึ้น ทีนี้พอเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไปทางไหนมันจะมีความรู้สึกว่า เราปลอดภัย เราพอใจการกระทำของเรา ที่เราเกิดเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ เรายืนยันกับตัวเองได้ว่าเรา กำลังปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอยู่ เรากำลังเพียรอยู่พยายามอยู่อดทนอยู่ ผิดพลาดบกพร่องไปบ้าง เราก็พร้อมจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นมา เกียจค้านไปบ้างเราก็จะเพียรพยายาม เพราะว่าศาสดาของเรา ได้ธรรมะมาด้วยความภาคเพียรพยายามอดทน นี่เราก็จะมีกำลังใจขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมอย่างนี้ไปไหนมาไหนเราก็จะรู้สึกว่า มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความพอใจในตัวเอง และพวกเทวดาเขาก็รู้ก็เห็น พวกที่เขาศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธในพระพุทธเจ้าพระธรรมสงฆ์มีเยอะแยะมากมาย เขาก็ เคารพกราบไหว้เราได้ด้วยนี่หรืออนุโมทนาบุญกุศล ที่เราได้กระทำบำเพ็ญ นี่ละมันก็เลยเป็นสิ่งที่ประเสริฐขึ้นแก่ชีวิตของเรา คุณของพระพุทธเจ้า ก็มาสถิตอยู่ที่จิตของเรา เมเมต บริสุทธิ์ที่คุณก็คือภาวะจิตของเราแรกๆก็บริสุทธิ์จากอารมณ์สงบจากอารมณ์ คือจิตเข้ามาอยู่กับตัวเองมาสงบระงับอยู่ภายใน จากนั้นก็ฝึกจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาแล้วจิตก็เห็นความจริง ว่าเออสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เรียกว่ามีปัญญาที่คุณคุณของพระพุทธเจ้าเข้ามา อยู่ที่จิตของเรา เมื่อมีปัญญาแล้วเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ ละคายออกไป ไม่เห็นแก่ตัวมากก็เห็นประโยชน์คนอื่นเห็นแก่คนอื่น ก็มีกรุณามีกับเมตตาขึ้นมา คุณของพระพุทธเจ้าก็เลยเข้ามาที่จิตใจของเราได้ ก็ต่อเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ผลคุณค่าของชีวิตเราก็อยู่ที่ว่า เรามีโอกาสได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง นี่แหละประเสริฐที่สุดแล้ว นี่แหละคือมรดก ที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ให้ เราก็ต้องรู้สิว่า มรดกที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ให้ คือคำสอนของพระองค์ แล้วคำสอนของพระองค์จะมาสถิตอยู่ที่จิตของเราได้ ก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ แล้วเราจะรอให้ใครปฏิบัติให้เราอ่ะ ไม่มีใครปฏิบัติให้แก่เราได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องภาคเพียรพยายามอดทน ให้สมกับเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า มองเข้ามาที่กายใจของเราเอง แล้วก็ลองตั้งข้อสังเกตขึ้นมา สังเกตขึ้นมาจิตของเรา อยู่ยังไง มันเป็นยังไงมันอยู่ยังไงรู้สึกยังไง นั้นการทำกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังดูอะไรกัน จิตเราเนี่ย มันเป็นยังไงมันอยู่ยังไง มันมีอาการยังไง มันรู้สึกยังไงของมัน แล้วมันดูอะไรอ่ะ สติปัฏฐานทั้งสี่ก็มีกายเวทนาจิตธรรม แล้วเรารู้สึกต่ออะไรบ้าง ใน ในในสิ่งทั้งสี่อย่างนี้ กายเวทนาจิตธรรม ดูแลอันไหนมันชัดอันไหนมันเด่น ไอ้ตัวที่มันเด่นนั่นก็เป็นตัวที่จิตของเราเข้าไปรู้สึก ส่วนอย่างอื่นมันก็รู้รอบไปด้วยแต่ความสนใจอาจจะน้อย อาจจะไม่ได้ใส่ใจ แต่ถ้าเราสังเกตดูว่าเรารู้สึกต่ออะไรบ้าง เราก็อาจจะรู้สึกกว้างขึ้นรู้รอบขึ้น ว่าตอนนี้จิตของเรากำลังดูอะไร แล้วที่เราดูเนี่ย ตอนแรกก็ดูเพื่อสร้างกำลังของจิต เช่นเวทนามาเนี่ยเราต้องอดทนอดทนดูเพื่อให้จิต สติมีกำลัง เพื่อให้จิตเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นมันมีความอดทนมากขึ้น มันมีความพยายาม มากขึ้นเขาเรียกมีวิริยะมีความภาคเพียรมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้นมีความเพียรมากขึ้นมีสติดีขึ้น สติก็ควบคุมจิตให้อยู่กับเวทนานั้น สติอยู่ตรงไหนสมาธิก็อยู่ตรงนั้น แต่มันเป็นสมาธิเรียกว่าคณิกะสมาธิเป็นสมาธิต่อเนื่อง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  และมันก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะนั้นระบบระบบของชีวิตระบบของการปฏิบัติธรรมก็คือ ระบบดิจิตอล คล้ายๆกันเป็นระบบที่มันเป็น เป็นจุดเป็นจุดมันหมายว่ามันเกิดดับเกิดดับ เป็นส่วนเล็กๆไปทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อย เพราะมันจะเป็น ไม่ใช่ว่าเป็นองค์รวมเป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นเราก็เอาสติ ควบคุมจิตให้อยู่กับความเจ็บปวด นี่เราทำให้จิตมีสมาธิจดจ่ออยู่ตรงนั้น มีสติอยู่ตรงไหนสมาธิอยู่ตรงนั้น ความเพียรก็มีทำให้จิตเราเข้มแข็ง ความอดทน <coughs> ขันติก็ทำให้จิตเราเข้มแข็ง สติก็ทำให้จิตของเราตั้งมั่น มั่นคง จิตก็ไม่ซัดสายไปทางไหน ปัญญาก็คือรู้สึกได้ว่าเวทนาไม่ใช่จิตหรอก เวทนาอยู่ที่ร่างกาย รวมทั้งปัญญาที่เรารู้สึก เรียนรู้จากพระพุทธเจ้า คือรู้ว่าเวทนานี้เรารู้ก่อนหน้าแล้วว่ามันเป็นเรื่อง ของร่างกาย มันไม่ใช่จิตแน่นอนเราก็สอนจิตไปด้วยดูไปด้วย สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่จิตไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ดูไปสอนไป ช่วงไหนที่มันไม่ต้องสอนก็มีเพราะว่าเวทนามันไม่ได้แรงอะไรมากมาย จิตเราสู้ได้จิตเราก็วางเฉยมันก็ไม่ต้องไปสอน จิตก็ดูเฉยๆรู้แล้วมันก็คลายวางเฉย แต่กรณีที่จิตมันรู้สึกกำลังมันลดลงปัญญามันอ่อนลงไป อันนั้นเราก็ย้ำลงไป ไม่ใช่ของเรานะสักแต่ว่าเวทนานะ สักแต่ว่าสุขนะสักแต่ว่าทุกข์นะ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ก็เป็นเรื่องของเวทนา มันเฉยๆก็รู้ว่าเฉยๆก็รู้ไปตามอาการของมัน จิตเราก็จะเฉยไม่ยินดีไม่ยินร้ายเป็นกลางๆเรียกทางสายกลาง ปฏิบัติไปจิตมันก็มีพลังมากขึ้นมากขึ้น นี่มันก็จะ ดูเฉยๆได้บางจังหวะเวทนาก็อยู่ส่วนมันจิตก็อยู่ส่วนจิตก็แยกออกกายอยู่ส่วนกาย มันก็จะรู้สึกว่าเออมันโล่งมันโปร่งมันเบาขึ้นมา มันมีความลงตัวของมัน เดี๋ยวมันก็เข้าไป มันก็เข้าไป ยึดใหม่อีกมันก็สอนไปดูไป มันก็ปล่อยวางได้มากขึ้น มากขึ้น แต่ก่อนนี้เราเคยสู้มันแทบจะไม่ไหว แต่สู้ไปสู้มานี่เราก็รู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้น วันแรกๆเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเออเราเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดมาก แต่พอวันที่สองก็จะ เราก็จะเห็นชัดขึ้นแล้วความเจ็บปวดก็ดูเหมือนมันจะลดลงได้ จนต่อมาจิตมันก็จะเข้ามาอยู่กับจิตเลย นี่คือมันวางเวทนาละ มันก็ดูเฉยๆได้ เวทนาเป็นสักว่าเวทนาได้จริงละ ถ้ากำลังไม่พอมันแรงขึ้นอีกเวทนาจิตมันก็วิ่งไปใหม่อีก แล้วก็สอนไปอีกกำลังจิตก็เพิ่มขึ้น สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรก็ขยับขึ้นขยับขึ้น จิตเราก็มีมีธรรมะมากขึ้น คือเห็นธรรมตามความเป็นจริง เห็นว่าสิ่งทั้งหลายมันก็อยู่ของมันไป เราไม่ไปแทรกแซงมันเราพยายามที่จะฝึกจิตเราให้ดูเฉยๆให้ได้ดูเฉยๆได้ จนต่อมามันดูได้จริงๆอ่ะจิตเป็นจิตเลย เวทนาเป็นเวทนาแยกกันกายเป็นกายแยกจากกัน ธรรมก็เป็นธรรมสักแต่ว่าธรรมวางหมดทุกอย่างก็ มันก็จะเริ่มมีธรรมขึ้นมาแล้วสัมผัสธรรมะได้แล้ว ปฏิบัติต่อไปอีกจิตมันมีกำลังเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ปล่อยวางได้สนิท ลงไปจิตก็เปลี่ยนแปลงไป ขบวนการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันประมวล เอาการดำเนินชีวิตด้วยต้องเดินทางถูกต้องด้วย ทำอะไรก็ระมัดระวังจิตของเราไปด้วยไม่ยินดีไม่ยินร้าย พยายามให้จิตเป็นกลางกลางเอาไว้ รวมทั้งต้องทำดีทำไม่ดีเมื่อไหร่ใจจะเดือดร้อนควบคุมจิตไม่ได้ มันก็จะมีผลต่อการปฏิบัติธรรม เพราะระบบของคำสอนของพระเจ้าเนี่ยการปฏิบัติพระองค์เรียกว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์หมายว่าเป็นระบบการดำเนินชีวิต เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นประเสริฐขึ้น พรหมะแปลว่าสิ่งประเสริฐ พรหมจรรย์ก็มาจากจริยะ ก็คือ ระบบการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตระบบการดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตประเสริฐขึ้นเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ ก็คือเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ อันนี้พูดย่อเลยสติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์ขึ้นเมื่อไหร่ อริยมรรคมีองค์แปดก็สมบูรณ์ขึ้น สุดท้ายก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ วิชชาและวิมุตติก็เกิดขึ้น อันนี้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของคำสอนของพระพุทธเจ้า คือต้องหลุดพ้นจากทุกข์ให้ได้ เอาสุดท้ายก็มองดูเลยว่ามีอะไรเป็นเราไหม จิตนี้ยิ่งง่ายมันเป็นนามธรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าสัญญาเกิดแล้วก็ดับสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไป เวทนาทางจิตสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม สุขมาทุกข์ก็ดับทุกข์มาสุขก็ดับเฉยเฉยขึ้นมาสุขทุกข์ก็ไม่มี มันก็เลยเป็น เกิดดับไปทั้งหมดเลยไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง แต่มีมีชั่วคราวมีตามเหตุตามปัจจัย หมดเหตุปัจจัยมันก็ดับไป พุทธเจ้าก็ต้องการให้รู้ความจริงอย่างเนี้ย แล้วจิตมันจะค่อยคลายออกคลายออกคลายออก แล้วเราต้องปฏิบัติด้วยตัวเราเองด้วย เราจะรอคอยให้คนอื่นเขาปฏิบัติแทนไม่ได้ เพราะทางสายนี้เป็นทางสายเดียวจริงๆ แล้วก็เป็นทางสำหรับคนที่มีความ พร้อม เคยทำบุญมาบารมีมา ปฏิบัติมาพอสมควร พอที่จะ ปฏิบัติต่อไปได้ สำหรับคนที่วางกายได้วางเวทนาได้มันก็จะมาชัดที่จิต มันจะตามดูจิตสอนจิตอบรมจิตแก้ไขจิตเนี่ย สุดท้ายจิตก็ตามดูจิตจิตตามดูจิตผู้รู้ตามดูผู้รู้ไป จ่อกันเข้าไปจ่อกันเข้าไปจ่อกันเข้าไป ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกลัวติดสมาธิ ให้รู้ตัวก็พอแล้ว สุดท้ายมันจะปล่อยวางหมด คราวนี้บูชาพระเจ้าเป็นโอกาสสุดท้ายเลยนะทำเหมือนไม่มีเราอ่ะ พอพระเจ้าตรัสรู้นี่คือไม่มีตัวไม่มีตน หมายว่ากายก็อยู่ส่วนกาย เวทนาก็อยู่ส่วนเวทนาสักว่ากายสักว่าเวทนา สักว่าจิตสักว่าธรรมเลยนะ ดูอะไรอยู่ก็สักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่า คือไม่ไม่ให้มีเราไปแทรกแซงดูเฉยๆดูเฉยๆแล้วแต่แล้วแต่อะไรจะเกิดก็แล้วแต่ ช่างมันช่างมัน เรียกว่าปล่อยอย่างเดียวปล่อย บูชาพระพุทธเจ้าด้วยการสงบบูชาหรือปล่อยวางบูชา ปล่อยหมดแม้ผลของการปฏิบัติ เป็นยังไงก็ช่างมัน ได้มากได้น้อยช่างมันดีไม่ดีช่างมัน ชัดไม่ชัดช่างมัน สำรวมจิตเข้ามา วางทุกอย่างนี่เรียกว่าบริสุทธิ์ที่คุณ ปัญญาที่คุณ วางได้ไม่ได้ก็ ไม่รู้ละบูชาพระเจ้าไปเลย แค่บูชาพระเจ้าด้วยการทำตามคำสอนของพระองค์ เรียกว่าไม่มีอะไรเป็นอะไรไม่เอาอะไรไม่ยึดอะไร ไม่ติดไม่คล้องอะไร พระเจ้าท่านวางได้หมดจดเราก็วางลองวางดูเลย หันเข้ามามองดูกายเวทนาจิตธรรมวางไปมองดูขันธ์ห้าวางไปปล่อยไปทิ้งไป ไม่หยิบฉวยอะไรเข้ามาอีกแล้ว นี่วางเลย วางผลของการปฏิบัติด้วย นี่เรียกว่าวางหมดละไม่เอาอะไรละ สักแต่ว่าสักแต่ว่า ขออโหสิกรรมนะ ขออโหสิกรรมล้างกรรมออกไป บางครั้งบางคราวกรรมมันติดข้องอยู่ในจิตเรา พอวิบากกรรมมันมี เราก็ต้องขออโหสิกรรมบ่อยๆบางทีเราไปผิดพลาดอะไรใครเข้าใจใครผิดอย่างเงี้ย เรารู้สึกผิดต่อเขา หรือบางทีเราไปพูดวิพากษ์วิจารณ์เขา เราเข้าใจผิดเนี่ยบางทีเราก็ต้องขออโหสิกรรม กรรมเวรมันจะได้เบาบางนะ คราวนี้ว่าตามนะกรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้า เคยผิดบาปล่วงเกิน ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ซึ่งโทษทั้งหลาย ที่เคยผิดบาป ล่วงเกินนั้น ข้าพเจ้า ยินดีให้อภัย ให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อโหสิ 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 แล้วก็มอบกายถวายชีวิตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระพุทธเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระธรรม ขอมอบกายถวายชีวิต อุทิศแด่พระสงฆ์ ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้า จะพยายาม ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจธรรม พ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร ด้วยเถิด เอาแล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญนะ ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์ จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเทวดาที่รักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิ ขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วก็ให้บุญไปให้บุญไปใครอยากให้บุญเพิ่มเติม ให้ไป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  เอาต่อไปให้อานุภาพพระพุทธเจ้านะ ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งพระธรรม ขออานุภาพแห่งพระสงฆ์ จงเป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลก ทั้งปวงด้วยเถิด ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งพระธรรม ขออานุภาพแห่งพระสงฆ์ จงเข้าถึงจิตใจ ทุกๆดวงด้วยเถิด ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า อานุภาพแห่งพระธรรม อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ที่บังเกิดขึ้น ในจิตใจของข้าพเจ้า จงบังเกิดขึ้น แก่จิตใจทุกๆดวงด้วยเถิด แล้วก็ให้สภาวะธรรมด้วยสงบใจ เหมือนกับให้ความสงบลมเย็นออกไป ให้แก่ทุกๆคน